สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Deep Mind นะครับ ซึ่งเป็น Podcast ของ Advanced Biz Media ของเราครับ ซึ่งมีสำนักงานคณะกรรมการและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.เป็นผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับ ต้องขอขอบคุณคปภ.ที่ให้การสนับสนุนในเรื่องของการเผยแพร่ความรู้และข้อมูลสำคัญ เพื่อส่งเสริมความเข้าใจในวงการประกันภัยครับ และในวันนี้นะครับ เราจะพาทุกท่านเข้าสู่เรื่องราวที่น่าตกตะลึงกันอีกครั้งนะครับ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับจุดจบของยักษ์ใหญ่ในวงการประกันภัยของสหรัฐที่มีชื่อว่า Executive Life Insurance Company หรือ ELIC ครับ บริษัทนี้นะครับ ครั้งหนึ่งเคยเป็นผู้นำในวงการประกันภัยของรัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งความสำเร็จของบริษัท ELIC นั้นนับว่าไม่ต่างจากแสงสว่างที่ส่องลงมาอย่างน่าประทับใจ แต่กลับต้องพบกับจุดจบที่เรียกว่ามืดมนมากที่สุด จากการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงใน junk bond ครับ ในยุคที่ ELIC เป็นบริษัทประกันชีวิตที่ใหญ่ที่สุดในแคลิฟอร์เนียนั้นนะครับ ความสำเร็จของบริษัทได้รับการยกย่องว่าเป็นการเติบโตอย่างรวดเร็วและน่าทึ่งที่สุดในวงการประกันชีวิต โดยมีทางเฟร็ดคาร์นะครับ เป็นผู้ก่อตั้งและบริหารงาน และด้วยแนวคิดการลงทุนที่มุ่งเน้นการหาตอบแทนที่สูงที่สุด แต่ความทะเยอทะยานนี้เองกลับกลายเป็นดาบสองคม ทำให้บริษัทต้องล้มละลายอย่างน่าเจ็บปวดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด การลงทุนในตราสารหนี้ขยะหรือ junk bond นะครับ ซึ่งเป็นความเสี่ยงสูงถูกมองว่าเป็นทางลัดสู่ความมั่งคั่งของบริษัท และด้วยความสัมพันธ์ของบริษัท ELIC กับทางไมค์มิลเคลและทางเด็กเซลเบิร์นแฮมแลมเบิร์ต ผู้บุกเบิกการออกตราสารหนี้ประเภทนี้ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด บริษัทถือครองพันธบัตรมูลค่ามากถึง สี่หมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ และเมื่อเศรษฐกิจเริ่มสั่นคลอนลงนะครับ มูลค่าของพันธบัตรเหล่านี้ก็ดิ่งลงอย่างรวดเร็ว การตัดสินใจลงทุนอย่างประมาทเลินเล่อและด้วยการพึ่งพาตราสารหนี้ขยะมากจนเกินไปทำให้บริษัทไม่สามารถรักษาความมั่นคงของทางการเงินเอาไว้ได้ เมื่อถึงจุดวิกฤตนะครับ รัฐแคลิฟอร์เนียต้องเข้ามาควบคุมกิจการของทาง ELIC เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด โดยการขายพอร์ตโฟลิโอพันธบัตรขยะหรือ junk bond นี้ให้กับทางบริษัท Altus Finance ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของบริษัท เครดิตลียองแน โดยขายมูลค่าได้เพียง สามจุดสองห้า พันล้านดอลลาร์นะครับ และการสืบสวนในภายหลังเผยว่ามีการฉ้อโกงและมีข้อตกลงอย่างลับๆกับบริษัทเครดิตลียองแนและกลุ่มนักลงทุนอื่นๆ ส่งผลให้บริษัทเครดิตลียองแนต้องชดเชยเงินกว่า เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ในปี สองพันสาม ครับ วิกฤตครั้งนี้ไม่ได้กระเทือนเพียงแค่บริษัทอย่างเดียวนะครับ แต่ยังส่งผลกระทบต่อผู้ถือกรมธรรม์ที่ไม่คาดคิดว่าบริษัทที่เคยยิ่งใหญ่จะล้มละลายลงได้ ในช่วงเวลานั้นรัฐบาลสหรัฐได้แสดงบทบาทสำคัญในการคุ้มครองผู้บริโภค โดยการจัดตั้งกองทุนค้ำประกันหรือการันตีฟัน เพื่อช่วยจ่ายค่าสินไหมทดแทนและป้องกันความเสียหายที่ใหญ่หลวงกว่านี้ นอกจากนี้นะครับยังมีการขายทรัพย์สินและโอนกรมธรรม์ของทางบริษัท ELIC ไปยังบริษัทใหม่ที่มีชื่อว่า Aurora National Life Assurance Company ซึ่งต่อมาก็ถูกควบคุมโดยทาง Swiss Re นะครับ สำหรับลูกค้าของบริษัทที่ล้มละลายความไม่แน่นอนก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ก็ยังมีบทเรียนสำคัญที่สามารถเรียนรู้ได้จากเหตุการณ์นี้ก็คือ จงระมัดระวังเสมอในสิ่งที่คุณเลือกจะลงทุน เพราะสิ่งที่ดูเหมือนปลอดภัยก็อาจจะเป็นหายนะได้ ผู้ถือกรมธรรม์ควรตรวจสอบสถานะทางการเงินของบริษัทประกันอย่างรอบคอบ โดยดูจากการจัดอันดับทางการเงิน เช่น Ambest หรือ Standard Poor เพื่อให้แน่ใจว่าบริษัทมีความมั่นคงและปลอดภัย กรณีของทาง ELIC นั้นเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับวงการประกันชีวิตและเศรษฐกิจโดยรวม การบริหารความเสี่ยงและการลงทุนอย่างมีสติคือหัวใจสำคัญของความยั่งยืน อย่าปล่อยให้ความโลภบดบังเหตุผล เพราะหายนะของยักษ์ใหญ่เกิดขึ้นได้ในพริบตาครับ แม้จะเป็นโศกนาฏกรรมทางธุรกิจ แต่มันคือคำเตือนที่ควรได้รับการจดจำตลอดไป ปัจจุบันนะครับ ผู้บริหารส่วนใหญ่ของบริษัท ELIC นั้นได้ลาจากวงการธุรกิจไปอย่างเงียบๆ บางรายก็เผชิญกับการฟ้องร้องและบทลงโทษทางกฎหมาย อย่างไรก็ตามเรื่องราวของคนเหล่านี้ก็ยังคงเป็นบทเรียนสำคัญที่ย้ำเตือนถึงความสำคัญของการดำเนินธุรกิจอย่างโปร่งใสและยั่งยืนในทุกระดับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง Podcast รายการ Deep Mind จาก Advanced Biz Media ของเรานะครับ และต้องขอขอบคุณสำนักงานคปภ.ที่สนับสนุนการให้ข้อมูล และความรู้ที่เป็นประโยชน์นะครับ การที่มีหน่วยงานกำกับดูแลอย่างคปภ.จะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดกรณีการจัดการที่ผิดพลาด และการกำกับดูแลที่เข้มงวดในการบริหารความเสี่ยงที่มีประสิทธิภาพเป็นสิ่งที่สำคัญในการเสริมสร้างเสถียรภาพและความมั่นคงในอุตสาหกรรมประกันภัยของประเทศไทยครับ หวังว่าบทเรียนจากคดีนี้จะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจแล้วก็ตระหนักรู้ถึงความสำคัญของการกำกับดูแลในธุรกิจประกันภัย แล้วก็พบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ ขอบคุณครับ